สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับพวกเรานะครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับเอ่อเมื่อทุกท่านเข้ามาทำธุรกิจกับพวกเราแล้วนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราจะเดินธุรกิจอย่างไรนะครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาบอกภาพรวมของระบบนะครับในการที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเดินธุรกิจเนี่ยได้อย่างถูกต้องอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ระบบของเราเนี่ยชื่อว่า iGNITE System นะครับ ก็คือเราจะใช้ระบบนี้นะครับที่จะเอาไว้สอนงานนะครับ เอาไว้ส่งต่อให้กับเพื่อนใหม่ๆของพวกเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ก็สิ่งเมื่อทุกคนเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันต้องทำอย่างไรเนาะนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทราบเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่บล็อกด้วยกันนะครับ สี่บล็อกใหญ่ๆตามนี้นะครับ ก็คือคุณต้องรู้หกรู้นี้นะครับ หกวัฏจักรนี้ แล้วก็ห้าเคลื่อนคน แล้วก็สิบบันไดสู่ความสำเร็จนะครับ ก็จะมีสี่บล็อกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบาย เป็นแบบคร่าวๆนะครับ ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมมี detail ในแต่ละส่วนอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมเสียก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับนะก็โอเค อันแรกเรามาเริ่มต้นที่หกรู้ก่อนนะครับหกรู้มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนคุณเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับ คุณต้องรู้ว่าคุณทำบริษัทอะไรนะครับ บริษัทนี้มีผู้บริหารเป็นใครนะครับ แล้วก็ผู้บริหารมีประสบการณ์อะไร มีวิสัยทัศน์แค่ไหน บริษัทนะครับตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยนะครับทำเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วนะครับอันที่สองนี่คือผลิตภัณฑ์แน่นอนครับในบริษัทเนี้ยนะครับมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเกี่ยวข้องกับทางด้านอะไร เช่นแบบเกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพและความงามอะไรพวกนี้ครับเนาะซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องรู้ว่ามี product อะไรบ้างนะครับ อันที่สามนะครับเรื่องของแผนรายได้นะครับ แน่นอนครับคุณเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับ คุณต้องรู้ว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับมีกี่ข้อนะครับในแต่ละข้อมีอะไรบ้างและคุณจะได้มันมาได้อย่างไรนะครับ ก็ของเราก็จะมี detail อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อันที่สี่ก็คือการตอบข้อโต้แย้งนะครับ แน่นอนครับการที่ เนื่องจากว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะครับมันก็เป็นธุรกิจที่ต้อง เขาเรียกว่าขยายนะครับ ก็คือขยายตัวแทนจำหน่ายออกไปเนี่ยนะครับ แน่นอนครับก็ การที่ต้องขยายเนี่ยนะครับไปหาเวลาที่คุณไปเจอเพื่อนใหม่เนี่ยแน่นอนมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีคำถามกับคุณอย่างแน่นอนนะครับ แน่นอนคุณต้อง รู้เรื่องของการตอบข้อโต้แย้งอยู่แล้วนะครับอ่าโอเค อันต่อไปก็คืออันที่ห้าก็คือเรื่องของความสวยงามของธุรกิจนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณต้องรู้ว่าในธุรกิจนี้มีความสวยงามอะไรบ้างนะครับมันสามารถตอบโจทย์อะไรคุณได้บ้างนะครับคุณต้องรู้นะครับเพื่อที่จะถ้าคุณรู้ธุรกิจนี้คุณจะสามารถเปรียบเทียบและ compare หรือ compare กับธุรกิจอื่นๆได้นะครับคุณก็จะสามารถที่จะ พูดสิ่งนี้ให้กับเพื่อนใหม่ๆได้ มีความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือข้อห้าที่สิ่งสิ่งที่คุณต้องรู้ข้อที่หกนะครับสิ่งที่คุณต้องรู้อีกอันนึงนะครับเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการทำการตลาด การทำการตลาดออนไลน์อย่างมากนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับทำธุรกิจออนไลน์มา ห้าหก ปีแล้วนะครับก็คือใช้วิธีการทำการตลาดตรงนี้มาโดยตลอดนะครับแน่นอนในธุรกิจ คุณเข้ามาทำธุรกิจในระบบนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการตลาดออนไลน์แบบฟรีๆนะครับต้องบอกว่ามีมากกว่าโอ้โหหลายคอร์สนะมากกว่าสิบคอร์สที่คุณจะได้เรียนรู้กับพวกเรานะครับแน่นอนนะครับกับหัวข้อที่หกเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับโอเค อันต่อไปก็คือบล็อกที่สองก็คือเรื่องของ หกวัฏจักรนะครับไอ้หกแน่นอนครับหกวัฏจักรนี้คืออะไรก็คือว่ามันเป็นกระบวนการการ ทำธุรกิจนั่นเองนะครับคุณจะต้องรู้ว่ากระบวนการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันต้องทำอย่างไรนะครับก็อันนี้ให้เข้าใจให้เห็นภาพง่ายๆก่อนนะครับแน่นอนครับการที่คุณเข้ามาทำธุรกิจนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับคุณจะต้องทำการสมัครและใช้สินค้าเนาะแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับหลังจากนั้นเมื่อคุณเริ่มใช้สินค้าศึกษาข้อมูลคุณเริ่มมั่นใจคุณเริ่ม มีความเชื่อแล้วนะครับคุณก็ต้องเริ่ม ตั้งฝันและตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับคุณต้องมีเป้าหมายนะครับถ้าคุณไม่มีเป้าหมายมันจะเลื่อนลอยนะครับหลังจากนั้นพอคุณมีความฝันและเป้าหมายแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีรายชื่อนะครับเนื่องอย่างที่ผมบอกธุรกิจเรามัน ต้องการขยายนะครับแล้วก็จริงๆธุรกิจเราก็ขยายได้ด้วยแล้วก็ขายสินค้าได้ด้วยนะขยายคือขยายตัวแทนนะครับโอเคถ้าคุณอยากมีรายได้ที่มากนะครับและเยอะเป็นหลักแสนหลักล้านคุณต้องเรียนรู้ในเรื่องของการขยายตัวแทนอยู่แล้วนะครับคุณไม่สามารถขายคนเดียวแล้วยอดขายเป็นร้อยล้านได้หรอกถ้าคุณไม่มีตัวแทนนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือ แน่นอนคุณต้องมีรายชื่อรายชื่อเนี่ยมาจากไหนก็จากออนไลน์ก็มีครับแล้วก็ออฟไลน์ก็ก็ก็เป็นออฟไลน์ที่เป็นตลาดธรรมชาติของคุณเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ตลาดออฟไลน์ก็จะมีแค่จำกัดแต่ออนไลน์จะไร้เอ่อไร้ขีดจำกัดเลยนะครับเนาะก็ แน่นอนครับในระบบของเราจะเก่งในเรื่องของออนไลน์เราสามารถหารายชื่อจากออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเรียนรู้กันนะครับโอเคเมื่อคุณมีรายชื่อแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์คุณต้องเรียนรู้วิธีการเชิญเขานะครับนะเชิญเขา เขาเรียกเชิญเขาเนี่ยการเชิญเนี่ยไม่ได้เป็นการพูดทุกอย่างนะครับเอ่อเกี่ยวกับธุรกิจเลยนะครับก็แค่เป็นการเชิญชวนนะครับว่าเพื่อที่จะให้เข้าไป รับฟังโอกาสนะครับจาก ที่บริษัทก็ได้นะครับหรือจาก Zoom หรือคุณจะไป พูดนะครับกับเขาเองก็ได้นะครับอันนี้ก็ลักษณะของการเชิญจะเป็นการเชิญสั้นๆซึ่งเราก็จะมีการสอนเหมือนกันนะครับแล้วก็พอคุณเชิญเนี่ยแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกนะครับคุณอาจจะไปคุณถ้าคุณเชิญไปตามห้างสรรพสินค้านะครับคุณก็สามารถคุณอาจจะต้อง เอส ที พี ด้วยตัวเองนะครับนะ เอส ที พี ก็คือการโชว์ the plan share the product ก็คือการแสดงบริษัทสินค้าแผนนั่นเองนะครับแน่นอนครับการที่เขาจะมาร่วมทำธุรกิจกับเราเขาต้องรู้ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะครับนะหรือว่าในระบบของเราเนี่ยนะครับมีถ้าคุณไม่เก่งในเรื่องของการพูดในช่วงแรกเราก็จะมีคนที่มีผลลัพธ์นะครับในการที่จะ พูดให้พวกคุณนะครับนะคุณแค่สามารถเชิญคนได้นะครับเราก็สามารถที่พวกเรา ในคนที่มีผลลัพธ์เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะพูดแทนคุณได้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเมื่อมีการเอ่อ เอ ที พี แล้วเนี่ยก็ต้องมีการติดตามผมติดตามติดตามผลนะครับแน่นอนครับการติดตามผลเนี่ยก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับนะก็คือบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะ สนใจในแค่สินค้าเฉยๆนะครับก็อยากจะยังไม่อยากทำธุรกิจนะครับก็อยากจะเป็นผู้บริโภคก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าคนที่ อาจจะยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้บ้างนะครับเขาก็อาจจะสมัครธุรกิจขนาดเล็กก่อนนะครับแต่ถ้า A เนี่ยนะครับก็คือเขาคนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วนะครับเป็นคนที่คิดใหญ่เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอะฮะเขาก็จะสมัครทันทีเลยเป็นชุดใหญ่นะครับก็คือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับถ้าใครสมัครธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะปั้นเขาไปเป็นผู้นำหลักได้เลยนะครับเนาะซึ่งมันก็จะเป็นวนลูปแบบนี้นะครับถ้าเราได้คนมาใหม่คนใหม่คนนั้นก็จะวิ่งเป็นวัฏจักรแบบนี้เป็นขบวนการแบบนี้เนาะอันนี้คืออธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนนะครับและอันต่อมาคือเรื่องของบล็อกที่สามเป็นห้าเคลื่อนคนนะครับนะก็ การเคลื่อนคนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการทำธุรกิจนี้นะครับก็คือว่า คนที่เข้ามาเนี่ยครับต้องเข้าใจว่าไม่ได้มีความรู้เป็นส่วนใหญ่นะครับการเข้าไปฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยนะครับจะทำให้เขาได้มีความรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับเขาจะได้ความเชื่อมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะอันนี้คือหัวใจของการทำธุรกิจนี้เลยนะนะครับถ้าคุณสามารถเคลื่อนคนเป็นเข้าระบบในการเรียนรู้เนี่ยคุณจะเติบโตเป็นอย่างเร็วและ อย่างมากเลยแหละนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมมาอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับว่าไอ้ห้าเคลื่อนคนเนี่ยมี การเคลื่อนคนในรูปแบบไหนบ้างนะครับอ่ะอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการเคลื่อนคนแบบรายวันนะครับคุณก็สามารถที่จะ ไป เอส ที พี นะครับนะก็คือไปโชว์แผนโชว์ product กับเพื่อนใหม่ๆของพวกเราเนี่ยนะครับได้ทุกวันเลยนะครับเนาะยิ่งถ้าคุณทำได้ถี่มากเท่าไหร่โอกาสความสำเร็จยิ่งมากเท่านั้นนะครับนี่คือ การเคลื่อนคนอันแรกนะครับการเคลื่อนคนอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเป็นรายสัปดาห์แล้วนะครับก็จะมีเขาเรียกว่า เอช จี เอ็ม กับ ซี จี เอ็ม นะครับ เอช จี เอ็ม ก็คือ Small Group Meeting นะครับคือเป็นการประชุมกลุ่มเล็กเป็นการสอนงานขนาดเล็กกับที่ปรึกษาของคุณนะครับนะอาจจะสองคนเนี่ยก็สามารถทำการ training ให้กันได้แล้วนะครับมันจะเป็นการ training แบบใกล้ชิดคุณจะกล้าสอบถามทุกอย่างเลยในเวทีนี้นะครับเนาะก็ หัวใจของการเติบโตอีกอย่างหนึ่งคือเลือกตัว เอช จี เอ็ม นี่แหละนะครับเนาะซึ่งก็ เป็นงานรายสัปดาห์นะครับโอเคแล้วก็อันต่อมาก็คือเป็น ซี ที เอ็ม ก็คือ Center Meeting เนี่ยนะครับแน่นอนครับก็คือคุณสามารถที่จะไปที่บริษัทนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับ กับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะให้กับเราเนี่ยนะครับซึ่งก็คุณจะเห็นมุมมองอะไรที่มากขึ้นเหมือนกันนะครับก็อันนี้เป็นงานรายสัปดาห์นะครับงานรายเดือนนะครับก็คืองาน ไอ อี นะครับก็คืองาน Ignite Enhancement นะครับก็คือเป็น งานพูดง่ายๆว่างานรายเดือนเนี่ยนะครับเป็นงานที่ รวบรวม shortcut นะครับการเรียนรู้แบบรวดเร็วแบบเร่งด่วนให้กับคุณนะครับถ้าคุณสามารถเข้างานนี้ได้นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเติบโตได้อย่าง รวดเร็วมากนะครับก็คือเป็น คุณจะได้เรียนรู้ในงานรายเดือนเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเนาะภายในหนึ่งวันเนี่ยนะครับเนาะหนึ่งวันหรือสองวันนะครับก็ อยู่อยู่ที่ระบบจะเปลี่ยนไปแต่ที่แน่ๆก็คือเรียนรู้ไม่เกินสองวันนะครับต่อหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะสามารถที่จะออกไปทำเนื้องานได้เลยนะครับแล้วก็อันสุดอันอันต่อมาอันที่สี่ก็คือ ไอ ซี ก็คือ Ignite Camp นะครับ Ignite Camp เนี่ยก็คือเป็นงานรายสี่เดือนนะครับงานนี้ก็จะไม่เน้นไม่ไม่ได้เน้นความรู้มากนะครับก็คือความรู้เนี่ยคุณมาตั้งเรียนรู้ตั้งแต่ เอช จี เอ็ม Center Meeting งาน ไอ อี ละนะครับแต่ ไอ ซี เนี่ยจะเป็นงานสร้างสายสัมพันธ์นะครับกับทีมงานของพวกเรานะครับก็แน่นอนครับก็คือ ตัวนี้จะทำให้สายสัมพันธ์ของเราเนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับคือการที่คุณต้องไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรพวกนี้ครับทำกิจกรรมร่วมกันจะทำให้คุณสนิทกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความเป็นพี่น้องกันมากขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ธุรกิจเนี่ย มีความมั่นคงมากนะครับถ้ามันคนเรามันถ้ามันได้ใจกันเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันก็ เติบโตได้ได้เร็วนะครับผมค่อนข้างให้คุณค่ามากสำหรับงาน ไอ ซี นะครับงาน Ignite Camp ของเรานะครับและงานสุดท้ายก็คืองาน ไอ แอล เอ World Expo นะครับก็คือเป็นงานรายปีของบริษัทนะครับแน่นอนครับในธุรกิจเนี้ยเราจอยกับบริษัท ไอ แอล เอ World นะครับนะซึ่ง ก็จะเป็นงานที่แสดงศักยภาพของบริษัทเองนะครับก็จะได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเองนะครับก็จะมีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็เป็นงาน ยกย่องคนที่ประสบความ สำเร็จด้วยนะครับเนาะก็ ก็คืออยู่ที่ในงานนี้นะครับสังเกตว่างานเนี่ยจะค่อยเป็นงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คือมันจะเป็นงานที่เพิ่มความเชื่อให้กับคุณนะครับนี่แหละคือหัวใจของการทำธุรกิจนี้เลยนะครับก็คือในส่วนของห้าเคลื่อนคนนี้ที่ทุกคนจะต้องเคลื่อนคนเข้าไปสู่ระบบนะครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายบล็อกสุดท้ายก็คือสิบบันไดสู่ความสำเร็จนะครับแน่นอนครับก่อนอื่นเนาะก็คือมันก็เริ่มตั้งแต่การ ทำให้คุณเป็น core leader ตั้งแต่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะครับ การเป็น core leader เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะซึ่ง core leader ในธุรกิจเราเนี่ยมันต้องมีหก หก หกประมาณหกอย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งแน่นอนครับคนที่จะเหมาะสมกับการเป็นผู้นำหรือการเป็น leader เนี่ยต้องมีเป้าหมายทำงานจริง สามถึงห้า ปีนะครับนะแล้วสองก็คือเขาต้องสามารถที่จะรักษายอดส่วนตัวในการทำธุรกิจนี้ซึ่งในธุรกิจไอร่าเวิลด์ต้องบอกนะครับก็การรักษายอดที่เนี่ยหลักร้อยนะครับก็คือไม่เยอะนะครับก็คือ ไม่ได้เหมือนกับบริษัทอื่นที่ต้องรักษายอดโอ้โหเป็นหลายพันเนี่ยไม่ใช่นะครับก็เราเลือกธุรกิจที่เหมาะสมกับคนไทยให้กับพวกเราอยู่แล้วนะครับอ่ะอันที่สามก็คือแน่นอนครับถ้าเขาสามารถโชว์แผนบริษัทสินค้าแผนเนี่ยนะครับอย่างน้อยนะครับวันละหนึ่งแผนเนี่ยโอ้โหเนี่ยสุดยอดนะครับแล้วก็อันที่สี่เนี่ยเขาต้องเชื่อโค้ชนะครับไม่ต่อต้านหรือไม่อะไรเพราะว่าโค้ชเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับเขาไม่ไม่ไปหลอกให้คุณให้มันเสียเวลาหรอกเพราะว่าถ้าเขายิ่งให้คุณได้ผลลัพธ์เขาก็ยิ่งได้นะครับฉะนั้นโอกาสที่เขาจะมาบอกในสิ่งที่ไม่ดีก็คงจะยากมากนะครับแล้วก็แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยก็คือเรื่องของเข้าระบบอย่างต่อเนื่องนะครับคุณต้องสามารถเข้าระบบทั้งห้าระบบเนี่ยนะครับห้าเคลื่อนคนเนี่ยนะครับให้ เข้าสู่ฟังก์ชันให้มากที่สุดนะครับตัวคุณก็ต้องเข้าด้วยนะครับแล้วก็หกเนี่ยก็คือทำงานเป็นทีมนะครับนะก็นี่คือเป็นลักษณะของนี่ ของ core leader หรือผู้นำที่จะเอามาปั้นเป็น เป็นหลักนะครับก็เขาจะมี พฤติกรรมหรือนิสัยประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่า core leader นะครับโอเคแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของว่าตำแหน่งในการทำธุรกิจที่คุณจะเดินขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ star หนึ่ง star สอง star สาม star สี่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับนะขึ้นจนตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับมีอยู่สิบตำแหน่งคุณต้องรู้ว่ามันขึ้นไปอย่างไรนะครับเนาะมันมี process ไงแต่แน่นอนแน่นอนครับว่าตรงเนี้ยนะครับผมจะสอนเอ่อมันจะมี detail อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของระบบ iGNITE ของเรานะครับนะก็แน่นอนครับก็หลายๆคนอาจจะฟังแล้วยังไม่ get มากหรือยังไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าถ้าคุณยังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ยนะครับในในเรื่องของธุรกิจตัวแทนหรือพวกนี้มาก่อนคุณอาจจะยังไม่เข้าใจแต่แน่นอนถ้าคนมีพื้นฐานก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อคุณลงมือทำคุณจะเข้าใจมันเองนะครับนั่นคือคำตอบสุดท้ายนะครับก็หวังว่าตรงนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัด